พี่พาน้องยามตุ่มเด้อพี่น้อง พ่อเตยมาใส่ตุ่มไว้แต่หัวค่ำ
เออหัวค่ำครับผม มีหยังบ่เฒ่า เฮ้ย ปลาดุก เฮ้ย ปลาดุก ปลาดุก
เอ้า ปลาดุกเขาอันนี้บ่
เอ้า ปลาดุกเขาอันกินโครงไก่พี่น้อง
<laughs> สองโตพุ้นได้อพ่อเตย
สามโต
สองหรือสาม
สามโต
นั่น มาใส่ไว้ช่วงค่ำ
มาใส่ไว้หัวค่ำพี่น้อง
นั่น โอ้ สามโต
เอ้า ปลาดุก
หลังสุดท้ายบัดนี้ มีหยังบ่ล่ะพ่อเตย เอ้า
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งแล่นอยู่
ปลาหยังละแล่น
ปลากระเดิดแม่เตยบ่ะ
เอ้า ปลากระเดิด
ปลากระเดิดมาถือ
ปลากระเดิด
โอ้ ปลาบูตัวหนึ่ง
ปลาบูน้อยตัวหนึ่งแม่นบ่
แม่น กะปูหินก็มี เออ กุ้งก็มีครับผม มาสร้างมาถือปลากระเดิดมา หลังนี่ ปลากระเดิด ปลากระเดิดนี่
มื้อนี้ก็ถือว่าผ่านเนาะพี่น้อง ถือว่าผ่าน หมานปลาดุก ปลาบู กะปูหิน ปลากระเดิด ปลากระแยง ปลาขาวล่ะพี่น้อง แล้วก็กุ้งเนาะ ในมื้อนี้ ก็ถือว่าผ่าน ถือว่าหมานหากินหาอยากพี่น้องเอ้ย พอได้กินได้อยากเนาะ ปลาดุกกะเข้า บ่คิดบ่ฝันว่าปลาดุกสิเข้าพี่น้อง เพิ่นก็ยังมาเข้าตุ่มให้เนาะ กะหมานคือเก่าในมื้อนี้
สวัสดีครับผม เอฟซีนักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกนะครับ มาหามายามตุ่มครับมื้อนี้ ประมาณ 2 ทุ่มแล้วนะเดี๋ยวนี้ครับผม ตอนหัวค่ำบ่ได้ถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง พามายามมาลุ้นเบิ่งตอนยามเลยครับ ยามแล้วก็สิใส่ใหม่อีกครับ มื้ออื่นเช้าก็สิพาพี่พาน้องมายามเบิ่งอีกครับผม
ก็ขอสวัสดีเอฟซีทั้งชาวไทย ชาวลาว ชาวต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มื้อนี้ก็แลงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 พี่น้อง นักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตก มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องหากินหาอยากช่วงกลางคืน เปลี่ยนบรรยากาศเนาะพ่อเตย
แม่น
<laughs> พ่อเตยมาใส่ตุ่มไว้ ก็เลยพาพี่พาน้องมายามตุ่มแล้วพี่น้อง เดือนก็กำลังขึ้น จักสิโศกสิหมานหน่อยหมานหลายส่ำใดเนาะ เบิ่งบรรยากาศช่วงกลางคืนพี่น้อง ก็มาลุ้นมาชมเบิ่ง ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกเด้อพี่น้อง ไปลุ้นกันเลยจ้า สิหมานบ่ สิยามช่วง 2 ทุ่มและก็ช่วงเช้าเนาะพ่อเตย
แม่น
มาลุ้นมาชมว่าสิได้หน่อยได้หลายส่ำใดในมื้อนี้เนาะ ไปกันเลยจ้า พี่พาน้องยามตุ่มเด้อพี่น้อง พ่อเตยมาใส่ตุ่มไว้แต่หัวค่ำ
เออหัวค่ำครับผมมีหยังบ่เฒ่า เฮ้ย ปลาดุกเอ้ยปลาดุกปลาดุก
เอา ปลาดุกเขาอันนี้บ่
เอ้าปลาดุกเขาอันกินโครงไก่พี่น้อง
อ๋อ <laughs> สองโตพุ่นได้พ่อเตย
สามตัว
สองสาม
สามตัว
นั่น มาใส่ไว้ช่วงค่ำ
มาใส่ไว้หัวค่ำพี่น้อง
นั่นน่ะ โอ้สามตัว
เอาปลาดุกกับเขา โครงไก่บาดนี่
เอาโครงไก่มาใส่หล่อเบิ่งกระปูหิน
แม่น
ปลาดุกผัดมาเขา
เออพี่เต้ เขียวเลยนี่ปลาดุกนี่ เอา มาเขายังไงล่ะพี่น้องเอ้ยปลาดุก
<laughs> แต่ว่ากระปูหินบ่เห็นพ่อโตมาทดสอบเบิ่งบัด เทื่อเพิ่นเขาเนาะ
แม่น
ทดสอบทดลองเบิ่ง บ่เห็นพ่อโตกระปูหินหั่น ปลาดุกมาเขา
โอ้โห ลุกมาเขาพี่น้อง
พูดขึ้นเทิงแนวเพิ่นบ่อันนี้ไหวเนาะ มันก็ไต่ขึ้นเทิงเอ้า เงียงเพิ่น ห้วยนี่มีปูหินก็เลยลองๆมาทดสอบใส่ สามตัว เอาบักหอยออก ใส่โครงไก่ถือปลาดุก สามตัว
หลังนี่พี่น้องบ้าน
พาพี่พาน้องหากินหาอยากอีกคือเก่า
หยังมาเนาะหลังนี้เนาะ
ใส่จักหลังพ่อเตย
หกหลังอยู่นี่
หกหลัง
โอ้ยบักหอยมาคักเถื่อน
หอยเชอรี่หลาย
หยังเว้ย
มีหยังพ่อโตบ่ล่ะ เอ้า อีหยังโต
โอ้ยปลาดุกเว้ย
เอ้าปลาดุกเข่า
ปลาดุกเข่าวานนี่
เอ้า
พ่อเตยสิได้มาใส่ปลาดุกแล้วมื้อหน้านี่พี่น้อง
เอาลงอีกมึงติละพ่อเตย ยามละลองเอาลงอีกเบิ่งมื้ออื่นเช้าเฮามายามไหม <laughs> มายามอีก
เอาปลาดุกเข่าเว้ย
เพราะว่าโครงไก่เฮาก็ยังอันปั๊มเดี๋ยวนี้มันก็ พอ2 ทุ่มแล้วบ่ เอาปลาดุกเข่าจักโตอีกละพ่อเตย
สองสองสอง
สองบ่ล่ะโอ้โห
เอ้าปลาดุกมาเข่าบาน
เอาโครงไก่ออกเฮาลองใส่ถิ่มไว้มื้ออื่นมายามเบิ่งอีก ลองทดสอบเบิ่งหอยหน่อยนี่เอาออกปล่อยก่อน
อ้าวใส่ตุ่มมันนี่กำลังพ่อปลาดุกเขานะพี่น้องเอ้ยบานนี่
ปลาดุกเขาตุ่ม
แม่น
เอาโครงไก่ใส่
มาใส่กระปู
ช่วงนี้ก็2 ทุ่มพี่น้อง
มันเป็นปลาดุกเข่าบานนี่
ลอง
เอ้า ใส่ไปอีกบ่ไม่เตะ
ใส่ไว้อีกลองเบิ่งมื้ออื่นเฮามายาม
จังมายามเนาะ
มื้ออื่นทดสอบเบิ่งเพราะว่าโครงไก่เฮาก็ยังอันนี้อยู่
ลองมึง
ให้พ่อเตยใส่เบิ่งก่อนเด้อพี่น้องบัดนี้
มัน
มื้ออื่นก็มาลุ้นนำกันอีก ได้หาแล้วเนาะ
นี่
มานแล้ว หลังนี้เป็นไดบัดพ่อเตย
โอ้โห
มีให้ลุ้นบ่
ครับผม
แม่เตยก็เห็นเขียดเต้น
ยังบ่
อยากจับหอดเขียด
โอ้ยบักหอย
บักหอยเชอรี่ขนาดเลย
ยังบ่ มีหล่นบ่
มีลุ้นบ่ล่ะพ่อเตย บ่มีลุ้นเลยบ่หลังนี่
นี่จะบักหอย
มีแต่บักหอยจกออกเลยจกจับออกเลยทั้งในเอามือจกออก
ใส่ไว้ถามมายามอีกมื้อเช้าพี่น้อง
แม่นลองเบิ่ง จกมาหอยเชอรี่ออก พิสูจน์เบิ่งพี่น้องลอง เปลี่ยนแผนใหม่เนาะหากินหายาก เอาเบิ่งหลังนี่
มีหยังบ่เนาะ
มีห ยังให้ลุ้นบ่
ของว่าปลาดุก
บ่เข้าเนาะ โอ้แต่ว่ากุ้งเข้าเด้นี่
บ่ กุ้งเขามื้อยังมาลุ้นกุ้งครับผม
แม่น มื้ออื่นเช้ามาลุ้นกุ้งเบิ่ง
แม่น
เบิ่งหลังนี่เบิ่งบัดพ่อเตย
นี่เห็นปลาเห็นปลาปลากระแยงเฮ้ย
มันคือแนมเห็นปลาลอย
ปลากระแยงตัวนี้มี2-3ตัว หาดูมันครับพี่น้อง ยามเราก็จะใส่ไว้ที่เก่าครับผม
ไม่เห็นอยู่ได้พ่อเตยโอ้
นี่
ย <laughs> นั่น
เออ
มีแล้วมีแล้ว3 ตัว
มันหมานครับผม
เอามาเลย เอ้า มาแล้วมาแล้ว
เสียวเนี่ยนะครับผมตัวนี้
<laughs> ปลากระแยง คลิปที่ลงมานี่ก็สิเป็นมื้ออื่นเช้านำเด้อพี่น้องสิเป็นช่วงตอนแรกนำเนาะพ่อเตยเนาะช่วง2 ทุ่มนำ แม่เตยพ่อเตย พามายาม ช่วงประมาณทุ่ม2 ทุ่มนี่แหละพี่น้อง มาพิสูจน์เบิ่งว่าเพิ่นสิถืกสิมานบ่อาจสิลงเป็น รวมเทิงคลิปมื้ออื่นเช้านำมาเทื่อมานมื้ออื่นเนาะเพราะว่ามายามยามมื้อเช้ารอบก่อนเพิ่นออกเนาะพ่อเตย เพิ่นมักสิออกก็เลยว่า คุยกันว่าลองมายามกลางคืนเบิ่ง มันสิมานหน่อยมานหลายส่ำใดมันสิออกมันสิจังใดอีก หาแผนใหม่ไปเรื่อยพี่น้องทำการใหม่เปลี่ยนแปลงใหม่ไปเรื่อย <laughs> ใส่ไว้อีกบาดนี้ เอาเบิ่งหลังนี่
ไอ้นี่มีหยังบ่พี่น้อง
พอเตยว่าแนมบ่เห็นเพิ่นว่า มีหยังบ่
เนี่ยบ่เห็นกับบ่มีอีหลีครับผม
<laughs> แนมบ่เห็นตัวปลาเพิ่นน่ะเอาใส่ไว้ไหม บัดเทื่อมานมื้ออื่น เพิ่นว่าแนมเห็น ลอยอยู่ตัวหนึ่งปลากระแยงเพิ่นว่า เห็นหอดตูเพิ่นว่า
ใช้ตีหินครับผม ใช่ล่ะ
ใส่ลอยไปใส่
พูด อยู่ใต้
<laughs>
ถือตัวนึงพี่น้องเลย
ตัวหนึ่งก็เอา ยามมื้อเช้ายานเพิ่นออก
นี่ ต้องมายามครับผมมายามมาได้เห็นรอบก่อนครับกระปูกับพ่อกระปู
เอากระปูได้จักโตนี่
มาใส่กระปูปลาถือก็เอาปลาแหละครับผม
กระปูหินตัวหนึ่งบ่
นี่
กระปูหินตัวหนึ่งปลากระแยงตัวหนึ่ง
หากินหายาครับ ในแรงวันที่12
เมียนตอนแรกวันที่12มันมานพี่น้อง
โอ้เดี๋ยวลายเตือนเว้ย
ได้หลายเติบแล้ว มีบ่ละพอเตยตัวนั้น
โอ้ยหยังนี่เต๋ มีปลาบ่
เงียบบ่หลังนะ
กระปูกระปูกระปู
กระปูก็เอามา
เอาเนาะ หากินยากครับช่วงนี้
กระปูหิน
ปูกระปูกระปู
โอ้ยเขียดเว้ย เห็นเขียดเต้นอยากจับเขียดเด้บาด
ปูหินกับปูหิน
จับเขียดเมื่อกินน้ำ กระปูหิน 3-4 ตัว ต้องเอาเพิ่นออกคันบ่เอาออกนี่เพิ่นกัดตุ่มขาดหมด <laughs> ต้องเอา
โอ้ยไปไหนพี่น้อง รอบก่อนนี่พอเตย ย่ำเจ้าจังมายามมูลบ่ตุ่มบ่เตย
บ่ทนอันนี้เนาะบ่ทน ซ่อมเลยพี่น้องเอ้ยย้อนกระปูหิน งูได้หลายเติบแล้วเด้อพี่น้อง ได้หลายตัวเติบอ่ะให้พ่อเตยใส่ต่อไปอีกเอาโครงไก่ใส่
ใส่ไว้ก่อนพี่น้องมื้ออื่นบ่ได้มายามอีกครับผม
มื้ออื่นก็มายามเบิ่งอีกเนาะมาลุ้นนำกันยาวๆมายามเบิ่งสิมานหน่อยมานหลายส่ำใดยามสองรอบ
ตอนใส่บ่ได้ ใส่พี่น้องมึงเด้อพี่น้อง
แม่นบ่ได้
ตอนหัวค่ำ
อันนี้ให้พี่น้องเบิ่ง บ่ได้ใส่ให้เบิ่ง มายามช่วง2 ทุ่มแล้วพี่น้องนี่ วานสิมีปูมีปลาบ่
เจ้าพ่อกันอีกพี่น้องเอ้ยยามเช้า
พิสูจน์เบิ่งอีกยามมื้อเช้าก็สิพา เลาะยามอีกเนาะพ่อเต้ย มื้ออื่นเช้าก็ มาใหม่พี่น้อง อีกรอบหนึ่ง หลังสุดท้ายพี่น้อง
หยังบ่ครับผม
ถือหยังบ่ บ่มีเลยบ่
บ่เห็นหยัง
บ่มีหยังเลยหลังนี่อ้าวมื้ออื่นลุ้นนำกันยาวๆพี่น้อง ใส่ใบไม้อีก มายามยามมื้อเช้าเด้อบัดนี้พี่น้อง
มีหยังบ่น้อนี่เนาะ
สิถือกหยังบ่มาลุ้นเบิ่ง เมื่อคืนถือกปลาดุก ก็เลยลองๆใส่ไว้อีก ยามมื้อเช้ามีหยังบ่ล่ะพ่อเต้ยมิดซีรี
มีหยัง อุ้ยปลาดุกเอ้ยปลาดุก
ปลาดุกบ่
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
เอ้า
ปลาดุกปลาดุก
เห็น
พูดหลายตัวเลย สองตัว
เอ้าสองตัวคุณพี่น้องนะ
ปลาดุกครับผม
เอามัน เอาไปถอกใส่ อันนี้เลย สองตัวสองตัวพุ่น
เดี๋ยวครับผม
พุ่นไปข้างพุ่นเจ้า เออ
ปลาดุกเขาเว้ย
ตัวเมื่อคืนปลากระแยงปลานี่แม่เตยก็เอาออกเมื่อคืน เอาปลาดุกเขาตุ่มบาน
ใส่มันกำลังพอเนี่ยปลาดุกเขาตุ่ม
โค้งไก่ใส่
เสียวนี่เด้อพี่น้อง
สองตัว
มียัง ดูเย็นครับผม
ปลาดุกหน่อย
เงียงครับก็ดีแฮง
เก็บหอยออกนำแน่ เงียงเพิ่นปากดีดี สองตัว เมื่อคืนได้หาเนาะ
สองตัวครับผม ขึ้นเลยฮะ
เติมไปอีกคือบ่เอาถิ่มเลยโครงไก่ในหันมันสิเน่า ถิ่มให้เพิ่นกินไปเลย หลังที่สอง
เช้าหาพี่น้องเอ้ย
ใส่
เลิกครับผม
จมไว้
ใส่ตื่นบ่ได้ มีหยังบ่ครับหลังนี่ มีหยังเขาวะครับผม มีหยัง กุ้งเว้ย
กุ้งดองแดงดองแดงกุ้งกับเขาบ่หลาย
กุ้ง เทิงกุ้งเทิงหอย
<laughs> กุ้งก็หอยตัวนี้ เพราะว่าบ่ได้เอาเหยื่อกุ้งใส่เลยเนาะบ่ได้เอาห้ำใส่
แม่น กุ้งกับหอย หอยเจียว กับมะเขา
ลองพิสูจน์เบิ่งพี่น้อง บ่ได้เอาห้ำใส่ก็เลย กุ้งก็ถืกบ่ดีปานใดแหล้ว
แม่น
หอยน้อยหอยเกี่ยว อ่ะเป็นได เห็นแล้ว
ลองหาพี่น้อง ไป
ลงหม่องลงมุมแล้วบ่
หาครับผม เจนี่บา
มันไกลกันโพดหันบ่แม่นอยู่พี่บ่ ลงหม่องลงสน
ใส่เลือกพี่น้องบ่กล้าใส่จืด อิหยังบ่หลังนี่ กุ้งบ่ นี่จะกุ้ง
บ่เข้าพี่น้อง
ปลาดุกบ่เข้าครับผม
ปลาบ่เข้า กุ้งกับหอยเท่านั้นแหละพี่น้องกุ้งก็บ่หลาย
นี่บ่ได้ใส่อาหารครับผม
บ่ได้ใส่อาหารกุ้งมา
ตั้งใจมาใส่กระปูหินบ่เข้าครับผมบ่มี
กระปูหินบ่มีเลยเนาะ
นี่
กุ้งก็บ่หลายตัว สิได้ป่นบ่เนาะกุ้งก็ได้ เห็นแล้วบ่พ่อเต้ย
เอาบาด อิหยังบ่
ว่าสิลุ้นปลาดุกอีกยามมื้อเช้า ก็บ่ผ่าน ได้สองโตรอบเช้า
กุ้งกับหอยคือเก่าครับผม
กุ้งกับหอยคือเก่าเด้อ ลองทดสอบเบิ่งว่าแม่นเพิ่นสิเข้าอีกอะ เข้าก็บ่ปานใดคือเก่าเนาะ
กุ้งมีแน่เว้ยหลัง
แม่น เมื่อคืนได้ห้า ยามมื้อเช้าได้สองเป็นเจ็ด
ตุ่มหกหลังครับอยู่นี่
ปลาดุกเจ็ดตัว มัน เอาเบิ่งหลังนั่นบาดนี้ สิเข้าให้อีกจักสองสามตัวแหน่ก็บ่เนาะ เงียบเลยบ่
เงียบ
เงียบกิ๊บ <laughs> ถืกกุ้งพุ่นนะ อ่ะเบิ่งเบิ่ง
อิหยังเบ้อ
คือมีซีรีส์แท้เนาะ
จะลั่นเลยครับผม
บ่มีหยังเลย
นี่ปลากระแยงตัวนึงกุ้งนี่
บ่ อ่ะ
บักหอย
<laughs> บักหอยเกี่ยวนั่นสุดยอดอยู่แล้ว ปลากระแยงหน่อยตัวหนึ่ง
กระแยงนี่บ่กล้าจับแฮงเลยครับผม ปากเร็วแฮง จับแฮงบ่ได้
หากินหาอยากยามแล้งพี่น้องเอ้ย หนึ่งตัวปลาขะแยง มีพอโตบ่ตัวนี้
ยังบ่
เงียบกิ๊บเลย
ปลาบู
ฮะ
ปลาบูหนึ่งตัว
ปลาบูบ่
เนี่ย
เอาขึ้นมาเบิ่ง อ้าว ปลาบูหน่อยตัวหนึ่ง
โอ้ย มันออกได้
โอ้ย ค่ะ
แต่ย้อนบ่ยั่งปลา
สะพอมันบ่ยั่งเด้อ
โอ้ย
พุ่นน่ะ กะปูและเล่นเพิ่นนี่
กะปู กะปู กะปู
โอ้
กะปูเล่นงาน
ปลาบูหน่อย ปลาบูน้อยหนึ่งตัว
แต่ย้อนบ่ยั่ง
<laughs> พาหากินหาอยากไปแต่ละมื้อละพี่น้อง เปลี่ยนแปลงใหม่ สิได้กินได้อยากบ่ แต่ละมื้อแต่ละเว็น หากินหน้าแล้ง หาปูหาปลาก็อึดคัก บักหอยเกี่ยวพี่น้อง หอยเกี่ยวน้อย
มีหยังบ่
งามงาม ปลาขาวสองสามตัว
ปลาขาว กุ้ง หอยนี่ครับผม
ปลาขาวสองสามตัว โอ้
โอ้ ต้นบักหอย
โอนโตนบักหอย <laughs> โอนโตนบักหอย เอาแล้วคาบเช้า แล้วคาบหนึ่ง ซ้ำเห็ดออกพี่น้องเอ้ย ฝนก็บ่ตกจักเทื่อ ฝนตกให้เห็ดออก พอได้เก็บได้ อันนี้แน่ก็บ่ เงียบกิ๊บคือกันบ่ พ่อเต้ย
หยังบ่ครับผม
บ่มีหยังมีกุ้งสองสามตัวบ่
ตัด
<laughs> ปลากะบ่มี ปลากะบ่เข้า เบิ่งหลังนี่บาดนี้ คนละห้วยพี่น้องมาใส่ ตัวนั้นอีกห้วยหนึ่งทดสอบ ตัวนี้ก็ห้วยในนาแม่เตย เอ้า ปลาหยังพ่อเตย ปลากระแยงบ่
ปลากระแยง
อ้าว ปลากระแยงหนึ่งโต <laughs> เอาปลาบูนำพ่อเตย นี่ <laughs> พ่อเตยบ่เห็น ปลาบูกับปลากระแยงสองตัว ปลาบูหน่อย ปลาบูกับปลากระแยงสองตัวน้อยๆ อ้าว แล้วคาบเช้าอยู่ดอกพี่น้องนี่ ปลาบู ปลาบูพี่น้องนี่ เป็นตาฮักแฮงนะ สองตัวปลาบู มันๆ พี่น้องหากินหาอยาก อ่ะ เบิ่งหลังนี่ มีหยังบ่ คือแวมเลย
มีแต่บักหอย ปูหินตัวหนึ่ง
เอ้า <laughs> ยกขึ้นเบาเวมเลย <laughs> อ่ะ หลังสุดท้ายบัดนี้ มีหยังบ่ล่ะพ่อเตย เอ้า
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งแล่นอยู่
ปลาหยังละแล่น
ปลากระเดิดแม่เตยบาด
เอ้า ปลากระเดิด
ปลากระเดิดมาถือ
ปลากระเดิด
โอ้ เขา ปลาบูตัวหนึ่ง
ปลาบูน้อยตัวหนึ่งแม่นบ่
แม่น กะปูหินก็มี เออ กุ้งก็มีครับผม มาสร้างมาถือปลากระเดิดบาด หลังนี่ ปลากระเดิด ปลากระเดิดนี่ หลังนี่ถือปลากระเดิด โอ้ หลายเติบเว้ย ปลากระเดิดเนี่ย กะปูเนี่ยครับผม เอาแต่เพิ่นสิเข้าตัวนี้ ปลากระเดิดกับเข้าบาดนี่
ก็เข้าเบิดสู่ปลานั่นแหละ คันเพิ่นมีก็เข้า มีปูมีปลา
ปู
ซ้ำปลาดุกเนาะ ปลาดุกก็ยังเข้า
แม่น
ปลาบู่น้อย อีกตัวหนึ่ง นะ ถือว่าหมานอยู่ดอกในมื้อนี้
หลังนี่พ่อเต้ยย่างไปยามมา
ตัวนี้กุ้งบ่
กุ้ง กุ้ง
กุ้งหน่อยหนึ่งอ่ะ
เออ พอได้ป่นอยู่ครับผม กุ้งก็ได้
พอได้ป่น
14 หลังครับผม
14 หลัง บ่ถืกเท่าใดพี่น้องมื้อนี้ แต่ว่ากะหมานปลาดุกเนาะพ่อเต้ย ถือว่ามีหมานเด้มื้อนี้
หมานปลาดุก
ได้ปลาดุก
กินครับผม
ปลาดุกเจ็ดโตเนาะ มื้อคืนนี่ห้า มื้อคืนนี่ห้า ตอนเช้าสอง เป็นเจ็ดโตพี่น้อง ก็ถือว่ามีหมานอยู่ในมื้อนี้ ก็ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนักล่าเห็ดแม่เต้ยพ่อเต้ยป่าแตกเด้อพี่น้อง ลูกน้องแม่เต้ยก็ขนาดเลย ขอบคุณทุกหม่องบ่อนที่เป็นกำลังแรงใจมาโดยตลอดเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็หมานคือเก่าพี่น้อง หากินหาอยากอยู่นำห้วยนำฮ่องนำบ้านเฮา ก็ถือว่ายังพอได้กินอยู่เนาะ ยังมีให้หา กุ้งหอยปูปลาละพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็หมานคือเก่า ก็ขอสวัสดีค่ะ
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับผม